ขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสา ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรัตนะปัญจศีลานิยาจาสุงรัตนาทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ขอให้ คณะ พ่อครูแม่ครูทุกท่าน หลังจากที่เราได้สมาทานศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ข้าพเจ้า ขอ เป็นผู้รักศีลห้า จนตลอดชีวิต ข้อที่สอง จะไม่เป็นคนมือไว ข้อที่สี่ ข้าพเจ้า จะไม่เป็นคนพูดโป้จะไม่ทำลายสติปัญญาตนเอง ติดทุกชนิด และการละเล่น ที่ก่อให้เกิดโทษ กับสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ชีวิต นกตัวนิดให้เสียงเพลงกับโลกล่า ดอกไม้ยังให้ความชื่นบานให้โลกเห็น กินตามเกียรติเท่านั้นหรือ ที่ทำเป็นกับผู้คนที่ได้ไปนั่ง ไปอยู่ไปอาศัยได้สัมผัสออก ให้ก่อศาลา หรือจัดสวนต้นไม้ธรรมชาติที่อยู่แวดล้อมตัวเราให้รื่นรม เพื่อ สร้างความร่มเย็นสร้างความสบายใจ ถือว่าเป็นอยู่รอบตัวเรา แม้แต่ว่าเขาไม่มีชีวิต ในทางพุทธศาสนาบอกว่าสิ่งเหล่านี้ที่เป็นวัตถุไม่มีชีวิต เรียกว่ามีชีวิต ก็ให้เราใส่ใจให้อนุโมทนากับคณะพ่อครูแม่ครูทุกท่าน ขอ ให้ความร่มรื่น ขอให้บุญกุศลนั้นเป็นร่มเงาที่จะเป็นที่พึ่งโอ ตุ ต่อไปทุกท่านได้รับพร สัพพวัตวันตลายโยสุขีทีคายุโกภวะโอสุขัง ภะลัง
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนมวโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิขอเรียนเชิญนะครับคณะครูมากที่สุด
ใครวะเนี่ยสามทับสามไป
ครับเดี๋ยวใช้ไปอยู่ดีๆเดี๋ยวบุญจะได้ไม่หมดไปก่อน
ไปเรียงหนึ่งไปยกมือไหว้แล้วก็วางของใน
เดี๋ยวจะลำบาก เพราะฉะนั้นต้องสะสมไว้
ในบาตรแล้วก็ยกมือไหว้อีกครั้งหนึ่ง
เป็นอย่างยิ่งครับการทำบุญนั้นเป็นสิ่งที่ทำไม่ยาก
ใครไม่มี เดินขึ้นห้องก่อนเลย
ครับ ขอนักเรียนนมัสการท่านเป็นเจ้าอาทิตย์นะครับทุกรูปที่เดินทางมานะครับ รับ บิณฑบาตจากคณะครูนักเรียนโรงเรียนอัสสัม
ใส่ในใส่ในใส่ในย่ามลูกใส่ย่ามอ่าไหว้ด้วยอ่า
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
อ่าปสองลูกค่ะลูกปหนึ่งเรียบร้อยแล้วขึ้นห้องเลยลูกขึ้นห้องเลย ปหนึ่งขึ้นห้องค่ะปหนึ่งเรียบร้อยแล้วขึ้นห้องเลยลูก